เทศกาลเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ดำเนินไปอย่างคึกคักเป็นเวลาหลายวันแล้ว บนพรมแดงนักแสดงดาราผู้สร้างภาพยนตร์ และแม้แต่การสวมมงกุฎโอกาสที่จะมองย้อนกลับไปถึงการผงาดขึ้นของเลดี้ไดอาน่าและเจ้าชายชาร์ลส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ช่วงเวลาที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ ในเดือนพฤษภาคม พอศสองพันห้าร้อยสามสิบ เธอเป็นดาราในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ เลดี้ไดอาน่ามาคอยดูแลนักแสดงผู้กำกับและบุคคลอื่นๆ ที่มาปกป้องภาพยนตร์เรื่อง The Wall of August โดยลินเซ่แอนเดอร์สัน โดยแทบไม่ได้อยู่บนครัวเซตเลย บนพรมแดงช่างภาพหันมาหาเธอ เป็นครั้งแรกที่เจ้าหญิงแห่งเวลปีนขึ้นบันไดเมื่ออยู่เคียงข้างเธอสามีของเธอเจ้าชายชาร์ลส์มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการดึงดูดความสนใจ เนื่องจากฝูงชนมีเพียงสายตามาที่เธอเท่านั้น เลดี้ไดอาน่าบดบังเขาด้วยการปรากฏตัวของเธอ เจ้าหญิงวัย ยี่สิบหก ปีสวมชุดเดรสผ้าไหมชีฟองสีฟ้าพร้อมผ้าพันคอ เพื่อแสดงความเคารพต่อนักแสดงสาว เกรซเคลลี่ผลงานชิ้นนี้ลงนามโดยแคทเธอรีน วอลเกอร์ชาวอังกฤษ โดยผลงานชิ้นนี้ชวนให้นึกถึงรูปลักษณ์ของเจ้าหญิงที่สวมปลอกคอแบบ แอล เอ็ม เอ็น แอล ในตำนานโดยอัลเฟรด ฮิตคอกซึ่งถ่ายทำในเมืองคานส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เลดี้ไดอาน่าและชาร์ลส์สร้างประวัติศาสตร์ในเทศกาลเมืองคานส์ หลังจากกลายเป็นตำนานภาพเงาดังกล่าวได้ถูกจัดแสดงที่นิทรรศการเรื่องราวแฟชั่นของเธอที่ไดอาน่า Her Fashion Story ที่พระราชวังเคนซิงตัน ก่อนที่จะถูกขายทอดตลาดใน สิบหก ปีต่อมาในราคา เก้าหมื่นสองพัน ยูโร การมาถึงครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเลดี้ไดอาน่าและเจ้าชายชาร์ลส์ การขึ้นบันไดของพวกเขาจะจารึกประวัติศาสตร์ของเทศกาล พวกเขาเป็นหัวที่สวมมงกุฎคนแรกที่ได้เดินบนพรมแดงเมืองคานส์ ยิ้มแย้มทั้งคู่แต่ยังคงรักษาระยะห่าง บางคนมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องราวที่เหลือจะเผยให้เห็นว่าทั้งคู่กำลังดิ้นรนและหย่าร้างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในระหว่างที่พวกเขาอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส กษัตริย์ในอนาคตได้ทำการสัมภาษณ์ด้วยภาษาฝรั่งเศสที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ กับไดอาน่าสเปนเซอร์ เขาได้ไปเยี่ยมชมตลาดภาพยนตร์นานาชาติและได้พบกับฟรองซัว เลโอตาร์ดรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมในขณะนั้น เจ้าหญิงเป็นคนสุขุมรอบคอบ เธอเลือกชุดเดรสลายทางขาวดำพร้อมกระโปรงพองๆคู่กับแจ็คเก็ตสีขาว เบื้องหลังเธอจะรอให้บันไดขึ้นเพื่อจับแสง